สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง The Science of Being Great หรือชีวิตที่ยิ่งใหญ่ วันนี้เสนอบทที่สี่ จิตใจของพระเจ้า สติปัญญาแห่งจักรวาลดำรงอยู่ในสรรพสิ่งทั้งมวล และอยู่ในทุกหนทุกแห่ง สิ่งนี้คือพลังงานอันเป็นแก่นสารที่เป็นหนึ่งเดียวอย่างแท้จริง เป็นธรรมชาติที่ถูกแสดงออกมาจากสรรพสิ่งทั้งมวล สิ่งนี้คือปัญญาที่เป็นแก่นสารหรือแก่นแท้ของจิตใจ สิ่งนี้คือพระเจ้า ที่ใดหากไร้พลังงานอันเป็นแก่นสารก็ไม่อาจเกิดปัญญาขึ้นได้ ที่ใดมีความคิดที่นั่นต้องมีพลังงานที่เป็นแก่นสารอยู่ด้วย การคิดยังไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ การปฏิบัติหน้าที่คือการเคลื่อนไหว และการเคลื่อนไหวแต่ละครั้งควรเกิดความคิดขึ้นมาก่อน ความคิดไม่อาจเป็นแรงสั่นสะเทือน แต่แรงสั่นสะเทือนคือการเคลื่อนไหว และการที่จะเคลื่อนไหวนั้นต้องเกิดจากสติปัญญาแห่งความเข้าใจ ไม่ใช่แค่คิดออกมาเท่านั้น และการเคลื่อนไหวไม่ใช่สิ่งอื่นใด แต่มันคือการเคลื่อนที่ไปของพลังงานที่เป็นแก่นสารนั่นเอง สติปัญญาจะถูกแสดงออกมาในรูปของพลังงานอันเป็นแก่นสาร ไม่ใช่ออกมาทางการเคลื่อนไหว ความคิดจะไม่เกิดผลลัพธ์จากการเคลื่อนที่ของสมอง ถ้าความคิดอยู่ในสมองจะต้องอยู่ในพลังงานที่เป็นแก่นสารของสมอง และพลังงานที่เป็นแก่นสารของสมอง ก็คือสิ่งที่กระทำให้เกิดการเคลื่อนไหวขึ้น หากความคิดไม่ได้อยู่ในสมองที่เป็นแก่นสาร นั่นคือความคิดที่ปราศจากชีวิต จะไม่มีการรับรู้สิ่งใดๆทั้งสิ้น เพราะตายจากไปแล้ว ความคิดที่ดำรงอยู่ในหลักการแห่งชีวิต จะกระตุ้นให้สมองมีชีวิตชีวา และผู้ที่มีจิตวิญญาณที่เป็นแก่นสาร นั่นก็คือมนุษย์ที่แท้จริง สมองไม่ได้คิด แต่มนุษย์เป็นผู้คิด และแสดงความคิดผ่านทางสมอง จิตวิญญาณที่เป็นแก่นสารดำรงอยู่ในความคิด เช่นเดียวกับจิตวิญญาณของมนุษย์ที่แทรกซึมอยู่ทั่วร่างกายของเขา คิดและรู้จักสิ่งนี้ได้จากร่างกาย นั่นก็คือจิตวิญญาณที่เป็นแก่นสารเริ่มแรก หรือพระเจ้าซึ่งแทรกซึมอยู่ในธรรมชาติทั้งมวล เราสามารถคิดและรู้จักสิ่งนี้ได้ในธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นเหมือนสติปัญญาฉันใด มนุษย์ก็เป็นเหมือนสติปัญญาฉันนั้น เรารู้จักธรรมชาติได้ในสรรพสิ่งทั้งมวล จิตใจสัมผัสกับสรรพสิ่งทั้งมวลตั้งแต่เริ่มแรก จิตใจจึงบรรจุความรู้ทั้งมวลเอาไว้ ประสบการณ์ของมนุษย์ครอบคลุมเพียงบางส่วน ซึ่งก็คือสิ่งที่มนุษย์รู้เท่านั้น แต่ประสบการณ์ของพระเจ้าครอบคลุมในทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่การสร้างสรรค์โลกขึ้นมา มนุษย์คือความคิดที่เป็นแก่นสาร เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลที่เป็นแก่นสาร แต่มนุษย์มีขอบเขตจำกัด ขณะที่ปัญญาแห่งจักรวาลไม่มีขอบเขตจำกัด พลังแห่งปัญญาและอำนาจทั้งมวลมาจากพระบิดา พระเยซูทรงยอมรับและประกาศสิ่งนี้ว่า ความรอบรู้และอำนาจของพระองค์เป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดา และพระองค์เข้าใจถึงเจตจำนงของพระเจ้า พระบิดาและเราเป็นหนึ่งเดียวกัน สิ่งนี้เป็นพื้นฐานแห่งความรู้และอำนาจของพระองค์ เรากระทำและเห็นสิ่งที่พระบิดากระทำ คำกล่าวนี้หมายความว่าพระเยซูอ่านความคิดของพระเจ้าได้ พระบิดาแสดงทุกสิ่งให้บุตรของพระองค์ได้เห็น หากมนุษย์กระทำตามเจตจำนงของพระเจ้า มนุษย์จะรู้ถึงความจริงนี้ คำสอนของเราไม่ได้มาจากตัวเรา แต่พระองค์ทรงประทานมาให้ ท่านจะรู้ถึงความจริง และความจริงจะทำให้ท่านเป็นอิสระ พระวิญญาณของพระองค์จะนำทางท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล จงใส่ใจกับจิตใจของท่าน เพราะจิตใจเป็นภาชนะที่บรรจุความรู้ทั้งมวล และความจริงทั้งหมด เพื่อการบรรลุถึงสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ ที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า เข้าถึงความจริง มีปัญญาและเข้าใจถึงความชอบธรรม ขอให้ปล่อยวางสิ่งทั้งหลายลงก่อน และจงตั้งจิตมั่น เพื่อบรรลุถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า จบบทที่สี่ กลับมาติดตามบทที่ห้าได้ใหม่ในครั้งถัดไป ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยสำหรับท่านที่ยังไม่กด แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ